เผื่อคนไหนที่ว่าเจอปัญหาเหมือนกับผมเอาละผมมั่นใจแหละว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนผมแน่กุ้งขาวเนี่ย ทุกคนผมตอบได้ประมาณ 80-90% เจอเหมือนผม เจอเหมือนกันเพียงแต่ว่าคุณจะเปิดใจแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับถ้าคุณไม่เปิดใจคุณยังเลี้ยงกุ้งขาวคุณก็เจอปัญหาแบบเดิมๆแต่ถ้าคุณ ยอมเปลี่ยนใจมาสักนิดเนี่ย ผมมั่นใจว่าท่านจะมีความสุขนะ ครับสวัสดีครับเกษตรกรครับผมชื่อ วีระจันนวลนะครับ เลี้ยงกุ้งมาตั้งแต่พ.ศ. 2533 นะครับ ตอนนี้ก็ 35 ปีในวงการกุ้งก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับ เริ่มแรกครั้งแรกก็เลี้ยงเป็นกุ้งกุลาดำก็บ่อแปลงที่น้องเห็นนี่แหละครับเป็นกุลาดำสมัยก่อนเป็นกุลาดำนะครับ แล้วก็เวลามันผันเปลี่ยนไปก็กลายมาเป็นกุ้งขาวกุ้งขาวก็บ่อลูกเดิมนี่แหละครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ กลับมากุ้งดำอีกแล้ว ที่ว่าได้กลับมาเป็นกุ้งดำเนี่ย มันก็มีปัจจัยมาหลายๆอย่างตั้งแต่เราเลี้ยงกุ้งขาวมาเริ่มตั้งแต่กุ้งขาวเนี่ย มันเจอปัญหา ที่ขาวระบาดเยอะ ปรับปรุงมาหลายหนหลายลู่ทางแล้วมันก็ ลุ่มๆดอนๆอยู่ครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันน่าจะมีทางเลือกที่ดีกว่าก็ไปเลย ก็คุยกับพวกสันทัดกรณีหลายๆอย่างนะครับว่า ทำยังไง ให้ขี้ขาวมันหายก็บังเอิญขอโทษนะครับอย่าเอ่ยชื่อหมอเจี๊ยบสักนิดนึง ก็พอคุยกับลูกชายพี่บอกว่าดังนั้นเอากุ้งดำ มาปล่อยทับสักครั้งก่อนได้ไหม ก็ได้โอกาสว่าก็ทดลอง เปิดใจดูก่อนจะตัดสินใจไปกุ้งดำเนี่ย เพื่อนก็ กันไหนว่าเลี้ยงไปแล้วขายใคร ระยะเวลามันนาน คุ้มไหม แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนอย่างนี้เราก็เลี้ยงกุ้งขาวเราก็ไม่คุ้มอยู่แล้วเพราะว่ากุ้งขาวมันทำให้เราเสียหายค่อนข้างจะเยอะช่วงหลังเนี่ย ก็เลย แกน้องเขาก็พาไปดูที่ความคุณป๋องชยาก่อนจะตัดสินใจนะฮะก็นัดกันที่ชยาวันนั้นนะไปก็กลับไปคุณป๋องชยาก็ ท่านก็ดีมากๆเลยให้เยี่ยมชมตั้งแต่ขั้นตอนการปล่อยโชคดีวันนั้นไปขั้นตอนการปล่อยขั้นตอนการย้ายแล้วก็ขั้นตอน การสุ่มใช้ด้วย ไอเห็นปุ๊บเนี่ยเกิดมาโอ้โห เกิดความกระตือรือร้นอยากจะเลี้ยงนะครับอยากจะเลี้ยงก็มาถึงก็เตรียมบ่อเลยมาถึงเตรียมบ่อ ขั้นตอนการเตรียมบ่อก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยก็เหมือนกุ้งขาวทั่วไปนะครับ ขอพูดคำเดียวว่าการเลี้ยงกุ้งดำเนี่ย ต้องเหมือนกุ้งขาว การเตรียมบ่อก็ต้องเหมือนกุ้งขาวเราไม่ต้องลดคอร์สไม่ต้องลดขั้นตอนแต่ว่า ปริมาณที่ลงกุ้งมันน้อยกันกว่าเยอะ ก็เริ่มขั้นตอนแรกก็บ่อแรกเริ่มไปก่อนปล่อยกุ้งไป 250,000 บ่อ2 ไร่นะครับทดลองว่าเอามาเคลียร์พื้นบ่อก่อน พอเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงกุ้งดำไปแล้วเนี่ยตอนหลังๆจะเลี้ยงกุ้งขาวได้ง่ายขึ้น ก็เลยตัดสินใจปล่อยณวันนั้นเลยแต่ต้องทำใจนะครับเลี้ยงกุ้งดำเนี่ย มันจะมีคำหนึ่งที่ว่าต้องใช้อยู่ทุกวันคือ ใจเย็นๆนะครับกุ้งดำต้องใจเย็นๆ60 วัน50 วันนี้ดูไม่ได้ ตัวยังไม่ถอดสีเลยนะยังดำเงียบอยู่นั่นแหละ ก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะนี่ผมมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย ก็พอ70 วันตัว70 วันแล้วยังแทบจะไม่หลุดร้อยเลยนะ70 วันเนี่ย ก็เลี้ยงไปเลี้ยงไป ก็ใช้มันเริ่มเดือนที่80 วัน แต่บังเอิญพอ80 วันไอ้สิ่งที่เราไม่คาดฝันมันก็มาอีกอะ ขี้ขาว ถามว่ากุ้งขาวกุ้งดำเป็นขี้ขาวเป็นครับ เป็นแต่ว่าบังเอิญโชคดีหน่อยพอมันเป็นมันไม่สะดุดอาหารนะ ไม่สะดุดอาหารอาหารไปได้เราฟีดไปได้ ผมว่านี่เราก็เจอตรงนี้แล้วเราว่ามันน่าจะ work สำหรับเราเลยนะ ก็เลี้ยงไป เลี้ยงไปก็เลี้ยงแบบกุ้งขาวนะครับเลี้ยงแบบกุ้งขาว ก็เลี้ยงไป120 วันก็จับที่35 36 ตัวณตอนนั้นราคาดีมาก130 บาท พอ130 บาท นี่ผมมาถูกทางเลยนะและบ่อต่อไปก็เราก็เริ่มปล่อยกุ้งดำมากขึ้น ก็ตอนนี้ทำมานี่ครับปีที่3แล้ว ถามว่าปีที่3นี่นิ่งไหม มันก็เริ่มนิ่งสำหรับผมนะมันก็เริ่มนิ่ง แต่จะให้มัน เหมือนกับคนอื่นนี่ก็มีหลายๆบ่อนะแต่เราก็ถือว่าเราประสบผลสำเร็จตรงนี้เราเปิดใจให้กุ้งดำตรงนี้ อาจจะมีเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนเลี้ยงกุ้งด้วยกันเนี่ยมาแชร์ความรู้กันเผื่อคนไหนที่ว่าเจอปัญหาเหมือนกับผมเอาละผมมั่นใจแหละว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนผมแน่กุ้งขาวเนี่ย ทุกคนผมตอบได้ประมาณ 80-90% เจอเหมือนผม เจอเหมือนกันเพียงแต่ว่าคุณจะเปิดใจแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับ ถ้าคุณไม่เปิดใจคุณยังเลี้ยงกุ้งขาวคุณก็เจอปัญหาแบบเดิมๆแต่ถ้าคุณ ยอมเปลี่ยนใจมาสักนิดเนี่ย ผมมั่นใจว่าท่านจะมีความสุขนะคำว่าโคตรกุ้งนะครับตอนแรกๆก็ไม่ตั้งใจทำโคตรกุ้งหรอกครับเพราะว่าโคตรกุ้งเนี่ยมันใช้เวลา180 วัน กว่าๆนะครับโคตรกุ้งเนี่ยแต่ว่าก็ขออนุญาตพี่หมอเจี๊ยบอีกทีหนึ่งก็คุยกับลูกชายผมก็บอกว่า น้องกุ้ง ทำโคตรกุ้งบ้างไหมไอ้บ่อที่เราปล่อยไปแล้วเนี่ยย้ายมาสัก 7-8 หมื่นตัวนะบ่อ2 ไร่เนี่ย อันนี้ขอบที่2นะอันนี้เป็นขอบที่2ที่ทำโคตรกุ้งเนี่ย ก็เอาทดลองดูแกบอกว่าเลี้ยงมาดูเล่นนะโคตรกุ้ง ผมก็ย้ายไป 80,000 ตัว ลองดู 80,000 ตัวเพราะว่าบ่อมันติดกันน่ะเราก็ย้ายง่ายเป็นย้ายข้ามคันบ่อแค่นั้นเอง ย้ายไป 80,000 ตัว พอ 80,000 ตัวหลังจากเราย้ายไป48 ตัว10 11 12 วันไซส์มันลง เหลือ33 ตัวแล้วเพราะมันมาอยู่ที่สบายขึ้น ไอ้บ่อแม่ที่เราทำที่เราเลี้ยงอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ไซส์เร็วขึ้น โคตรกุ้งเลี้ยงไปถามว่าโคตรกุ้งเนี่ย มันระยะการเลี้ยงมันยาวจริงก็ได้ก็จริงแต่ว่า มันผลตอบแทนมันคุ้มค่ากว่าคุ้มค่ากว่าตรงไหนเพราะแทนที่เราปิดบ่อแล้ว เราจะไปปล่อยกุ้งเพียเล็กๆอีกเนี่ยมันก็เสี่ยงอีก สู้เรากุ้งที่มีมันโตอยู่แล้ว40 กว่าตัวย้ายไป เราใช้เวลาประมาณไม่เกิน90 วันเราก็ได้โคตรกุ้ง15 ตัวโลแล้ว พอ15 ตัวโลเนี่ยถามว่าโคตรกุ้งเป็นยังไงตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้จักนะ ยังไม่รู้จักว่าโคตรกุ้งแล้วเลี้ยงแล้วผมจะขายใคร นะโคตรกุ้งก็บังเอิญพี่หมอเจ๊บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทางภาคใต้ผมมีทีมงาน ไปซื้อขายให้แกก็พยายามสร้างงานในทางภาคใต้เราอยู่ก็ทำ เนี่ยโคตรกุ้งจริงๆเนี่ย บ่อหนึ่ง ต่อไร่เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ750กิโลต่อไร่ไม่เกิน1ตันต่อไร่นะครับถ้าเกินจากนี้ ถามว่าไปถึงไหมมันก็ไปถึงแต่มันช้าค่า FCR มันจะบานเพราะฉะนั้น ทำโคตรกุ้งปล่อยกุ้งไป 80,000 ตัวเราก็ทยอยจับขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่23ตัวจนถึง18ตัว19ตัวแล้วก็ขายไปเรื่อยทีนี้เราก็ปิดการขาย เราก็ที่ปิดการขายถ้าไม่ปิดการขายเนี่ยแม่ค้าเราเอาของเราหมด เราเลยปิดการขายเหลือไว้ประมาณทั้งประมาณตันครึ่งถึง2 ตัน ก็ทำโคตรกุ้ง ก็ทำได้ครับ15ก็15ตัวก็ทำได้ก็ขายกิโลนึง500ตอนนี้ตลาดต้องการเยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าธรรมชาติตอนนี้ของธรรมชาติที่มาจากเกี่ยวกุ้งธรรมชาติเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว หายากขึ้นปริมาณมันได้ไม่แน่นอน และกุ้งที่เราเลี้ยง15ตัวเนี่ยจากบ่อเราเนี่ย คุณภาพมันสวยนะครับมันสวยมันได้สีอะไรมันได้หมดดีกว่าธรรมชาติแล้วปริมาณที่มันได้ค่อนข้างจะสม่ำเสมอ เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าใครมีโอกาสทำโคตรกุ้งได้ รับรองได้เลยครับตอนนี้ตลาดเนี่ย แน่นอนครับไม่ต้องกลัวมีแน่นอนรับประกันได้มีแน่นอนนะครับ เรียกอย่างโคตรกุ้งเนี่ย ปล่อยกุ้งไป 80,000 ตัวถ้าเราพูดแล้ว หาว่าไม่อยากจะพูดอะไรนะมันก็ ดูว่ามันจะเกินความเป็นจริงไปคนเขาไม่เคยทำอ่ะ 80,000 ตัว ผมขายได้ตั้ง 1.8 ล้านนะ กุ้ง 80,000 ตัวนะครับขายไป 1.8 ล้าน เนี่ยตรงเนี้ยผมบอกว่าถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เกษตรกรที่มุ่งหวังอยากจะเลี้ยงกุ้งให้มันอยู่ได้ ให้มันมีกำไรนะครับเราจะมองเฉพาะตันอย่างเดียว เรามองตังอะไรก็ได้ที่เรามองตังในกระเป๋าเรามากกว่า ตันใดเราก็ทำได้ แต่เงินที่แลกมาเป็นกำไรเราเนี่ยมันจะได้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสดีๆอย่างนี้ ได้อย่างกุ้งดำเนี่ยราคาเขาค่อนข้างจะนิ่งนะครับนิ่งมาก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคานิ่งนิ่งมากเลยเราไม่ต้องกังวลเรื่องราคาวูบวาบเนี่ย นะครับงั้นถ้าใครมีโอกาส เปลี่ยนใจมากุ้งดำสักนิดชีวิตท่านเปลี่ยนแน่ครับ